สวัสดีค่ะโปตู่กูรูสุขภาพค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวถ้วยอนามัยค่ะ ซึ่งเจ้าสิ่งนี้นะคะ มันเป็นยังไงก็คือมันพัฒนามาจากคล้ายๆกับผ้าอนามัยแบบสอดอะแต่ว่าอันนี้คือมันมาเป็นถ้วยเลยไง ก็สำหรับคนที่ประจำเดือนมาเยอะ แล้วก็ประหยัดต้องการประหยัดจากผ้าอนามัยอะไรเงี้ย คือไม่ต้องการให้มันเลอะเทอะเปรอะเปื้อนนั่นเองค่ะ เรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ ก็ จะมีกล่องแบบนี้นะคะ จริงๆเขาจะซีลพลาสติกเอาไว้นะคะ ก็จะมีสองไซส์นะคะ จะเป็นถ้วยเป็นแบบนี้นะคะ พลาสติกเป็นซิลิโคนนิ่มๆนะคะ ประเภทเดียวกับที่ทำจากจุกนมเด็กนั่นเองนะคะ ซึ่งค่อนข้างปลอดภัยสามารถฆ่าเชื้อด้วยน้ำร้อนได้นะคะ ก็จะมีขนาด สี่สิบสอง กับ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ แล้วก็มีถุงผ้าแล้วก็มีคู่มือให้แบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือหนึ่งราคาประหยัดผ้าอนามัยเดือนเดือนหนึ่งก็คือหลายบาทเหมือนกันนะ ถ้าคิดเป็นเป็นปีเนาะ เพราะว่าเจ้าถ้วยเนี้ยค่ะเขาเคลมว่าอยู่ได้สามปีเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนนะคะ ก็คือใส่เข้าไปในช่องคลอดของเรา ข้อที่สามเขารู้เขาบอกว่ารู้สึกสะดวกมั่นใจสะดวกสบายไม่แบบเหนียวเหนอะหนะอะไรแบบนี้นะคะ และข้อข้อคิดว่าข้อด้อยของเขานะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือต้องฆ่าเชื้อก่อนใส่ทุกครั้งนะคะ บางทีเราก็ต้องเอาไปต้มไงใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด นาทีก่อนใส่บางทีก็ไม่มีเวลาต้มถูกไหมอืม ข้อที่สองนะคะ ก็คือเจ็บเวลาใส่ค่ะ คือบางคนอะเขาแนะนำไงว่าให้พับให้ดีแล้วก็ให้หายใจออกขณะใส่ แต่ว่าเราใช้แล้วคือมันเจ็บ ข้อเสียข้อต่อมานะคะ ก็คือว่าต้องใช้ สิบสอง ชั่วโมงแล้ว แล้วถอดออกมาฆ่าเชื้อ ถ้าใส่เนี่ยนานๆก็สามารถติดเชื้อในช่องคลอดได้ ก็คือค่อนข้างอืมอันตรายนิดนึงนะคะ ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือเวลาอุจจาระเราเวลาเราเบ่งใช่ไหมอื้อๆใช่ไหมแล้วก็อื้อไอ้เจ้าถ้วยเนี่ยมันก็จะหลุดลงมานิดนึงนิดนึงคือมันเคลื่อนแต่ว่าไม่หลุดออกมาจากช่องคลอดไงเราก็จะแบบเฮ้ยจะหลุดปะวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เอ้ยกังวลนิดนึงแล้วก็อืมนะ ข้อเสียข้อต่อมานะคะก็คือบางคนนะคะใส่เข้าไปปุ๊บใช่ไหมแล้วมันไม่อยู่ตำแหน่งมันมาใส่เข้าไปเวลาเราใส่อะมันก็จะเป็นพับพับเข้าไปแบบเนี้ยแล้วก็ใส่เข้าไปในช่องคลอดด้าดาดาดาเข้าไปพอถึงตำแหน่งที่มันโอเคใช่ไหมมันถ้วยมันจะปั๊บอย่างเงี้ยตั้งอย่างงี้ออกเองอยู่ในช่องคลอดเราใช่ไหมแล้วถ้ามันไปเปาะตรงผิดที่อ่ะมันไปตะแคงตรงเออตรงตรงปากมันไม่ใช่ปากหมดลูกคือเลยหมดลูกเข้าไประหว่างหมดลูกที่มันตำแหน่งไม่ไม่ใช่สมควรที่จะใส่อ่ะมันก็จะ รอประจำเดือนไม่ได้ก็กลายเป็นว่าประจำเดือนก็เรียกว่าซึมไหลออกมาเนี่ยก็คือก็ต้อง ใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึงนะคะคราวนี้เราจะมาลองใส่เออไม่ใช่ลองใส่อย่างนั้นนะคะเราก็จะมีตัวช่วยเป็น อันนี้นะคะสมมติเจ้าสิ่งนี้เป็นช่องคลอดของเราโอเคไหม วิธีพับนะคะเขาก็จะมีวิธีพับหลายแบบมากตามรูปนี้นะคะ ก็ที่ลองพับดูนะคะ ก็คือให้หมุนเข้าไปก่อนนะคะ อ่ากดกดลงไปก่อนตรงนี้ แล้วก็บีบอย่างนี้ อ่า เพื่อนๆเห็นไหม อ่า แบบนี้นะคะ แล้วก็ลองใส่สมมตินี่เป็นช่องคลอดของเรา เราก็ให้ใส่เวลาแบบหายใจออก เออ แบบท่อนช่องคลอดผ่อนคลาย ถ้าสมมติเราเกร็งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใส่ไม่ได้ไง อืม เราก็ลองดูนะ รู้สึกว่ามันจะใส่ไม่ได้อะ โอเค คือจริงๆแล้วอะช่องคลอดเรามันจะขยายมากได้เหมือนมันเหมือนปากงูค่ะ ขยายยุบขยายได้ แต่อันเนี้ยคือมันใส่ไม่ได้ โอเค จบนะคะ จากที่โปรตู่เคยลองใส่มานะคะ เจ้าสิ่งนี้รู้สึกว่ามันเจ็บเวลาใส่ แล้วเขาก็บอกว่าเออไอ้พวกเจลหล่อลื่นน่ะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็นพวกน้ำหล่อลื่น หมายถึงน้ำเปล่านะคะ แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่ค่อนข้างใส่แล้วมันแน่นอึดอัดไม่สบายตัว ถ้าคิดว่าโดยส่วนตัวนะคะ ก็กลับไปใช้ผ้าอนามัยแบบเดิมดีกว่า หรือว่าผ้าอนามัยแบบสอดนะคะ ที่แบบเอ้ยมันเล็กกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยลองใช้หรืออะไรก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้โปตู่คิดว่าไม่โอเคไม่ผ่านนะคะโปตู่ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ